สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มูจะมาเขียน ตัวเลขต่อนะคะนี่ ถึงเลขเก้าแล้วนะนี่นะคะมุมเหลือเขียน สามบรรทัดนะคะเนี่ยแล้วเราเขียนตัวนี้เสร็จก่อน สามตัวนี้ เพื่อนๆคอย ดูนะคะ เนี่ยค่ะ
น้องปลื้มเขียนเลขอะไรคะ
เลขเก้า
เลขเก้าใช่ไหมคะ
นี่นะคะเมื่อเขียนตัวเลขเสร็จแล้วคุณแม่แบ่งแบ่งช่องที่น้ำมือจะระบายสีให้แล้วนะคะนี่ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าน้ำมือจะระบายสีสวยไหมคะ เพื่อนๆน้ำมือจะเริ่มระบายสีแล้วนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะคะน้ำมือเริ่มระบายไปนิดนึงเอาเนี่ยค่ะ
คุณแม่แบ่งเป็นช่องๆให้นะคะคือน้องปลื้มเขาจะได้ตัดสีได้รู้จักแบ่งสีนะคะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บุบหมดแล้วนะคะ ถ้าที่ตา ข้างไหนข้างไหน อีกข้าอีก ข้า ของคุณเนลาของคุณเนลา อีกท่าของคุณเมลาของคุณเม อีกท่าของคุณเมลาคุณเมลา คุณเมลา นี่นะคะเพื่อน นั่งหน่อยเลยจะเจอ เลย นี่นะคะแล้วเมื่อระบายเลขก็เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมาระบายเลขมาระบายอันนี้อีกนะ
ระบายสีที่ตุ๊กตานะคะ เก้าตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
เพื่อนๆคะแล้วเมื่อระบายสีตุ๊กตา เสร็จแล้วนะคะ แล้วแล้วเมื่อขอตัวไปพักกันนะคะอย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้ำเพิ่มด้วยนะคะทางมือสมายอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย บ๊ายบาย